โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลสู่ชุมชนในระดับตำบล เราจัดในรูปแบบของการฝึกอบรมประชาชน ในครั้งนี้เราจะจัดในหลักสูตรการค้าออนไลน์จำนวน สิบสอง ชั่วโมง โดยเป็นการอบรมผ่านระบบออนไลน์และออฟไลน์ ผู้อบรมสามารถเข้ารับการอบรมได้ง่ายๆ ค่ะ เพียงใช้มือถือที่เชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว เพียงเครื่องเดียว สำหรับหลักสูตรในการอบรมมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติจำนวน สิบสอง ชั่วโมง ใช้เวลาอบรม สอง วัน วันละ หก ชั่วโมง ในภาคทฤษฎี ผู้อบรมจะต้องศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆด้วยตนเอง ผ่านระบบออนไลน์และออฟไลน์ ในส่วนของเนื้อหาการอบรมจะประกอบด้วยหัวข้อเรื่องหลักๆ ห้า เรื่องคือ หนึ่ง เรื่องการขายสินค้าออนไลน์ในประเทศไทย สอง เรื่องเทคนิคการเพิ่มมูลค่าของสินค้าและบริการ สาม เรื่องช่องทางการขายออนไลน์ สี่ เรื่องการโปรโมทสินค้า และ ห้า เรื่องเทคนิคการเพิ่มยอดขายออนไลน์ และภาคปฏิบัติจะมีการมอบหมายงานให้ผู้อบรมทำเป็นรายบุคคล หลังจากทำงานเสร็จให้ส่งผลงานตัวเองกลับมายังระบบออนไลน์ เพื่อเป็นการรายงานว่าผู้อบรมได้ทำงานเสร็จสิ้น ในการอบรมภาคปฏิบัติเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนะคะ หลังจากที่เราอบรมครบ สอง วันทำงานพร้อมกับส่งผลงานเรียบร้อยแล้ว ผู้อบรมจะต้องทำแบบทดสอบหลังการอบรม แบบประเมินความพึงพอใจ หลังจากนั้นเราจะประกาศรายชื่อผู้ผ่านการอบรมและมอบใบประกาศให้ค่ะ และเพื่อความเข้าใจง่ายๆ เรามีคำแนะนำขั้นตอนการอบรมต่างๆ ซึ่งแบ่งเป็นกิจกรรมของแต่ละวัน แบ่งเป็นวันที่หนึ่งและวันที่สองนะคะ โดยผู้อบรมสามารถเข้าไปดูและปฏิบัติตามขั้นตอนการอบรมได้เลยค่ะ